ฝันของเราเป็นจริงแล้วนะชม ตอนเนี้ยเราก็มีบ้านแล้ว ชมดีใจไหม
ดีใจสิคะ มีมุมให้ตกแต่งบ้านเยอะเลย ชมจะวางชั้นวางไว้ตรงนั้น แล้วก็วางต้นไม้ไว้ตรงนี้ พี่ชาติว่าดีไหมคะ
ดีสิ ชมอยากจะแต่งบ้านตรงไหนก็แล้วแต่ชมเลยนะ พี่อะมีหน้าที่ผ่อนอย่างเดียว
พี่ชาติคะ ขอบคุณพี่ชาตินะ ที่เข้ามาในชีวิตชม
พี่ก็เหมือนกันนะชม ชม ตอนเนี้ยเราก็มีบ้านแล้ว ชมว่าเราควรจะมีลูกด้วยกันสักสองสามคนไหม
อืม ขอคิดดูก่อนนะ ชมไปดูห้องนอนดีกว่า
อ้าว กำลังซึ้งเลย เดี๋ยวก่อนสิชม รอพี่ด้วย
เร็วๆหน่อยสิพี่ชาติ ห้างจะเปิดแล้วนะ
ครับ จะรีบไปไหนเนี่ย ห้างก็เปิดทั้งวัน
พี่ได้เอากระดาษจดที่จะซื้อของมาหรือยัง
พี่ลืมอะ
นั่นไง รีบไปเอาเลย
ครับ
เร็วๆสิ
มาแล้วครับ ไปกันเถอะชม ชมเป็นไรอ่ะ
ชมปวดท้องค่ะ
ถ้าปวดท้องไปเข้าห้องน้ำก่อนไหม
ไม่ได้ปวดท้องแบบนั้น ช่างเถอะ เรารีบไปกันเถอะ
ไป ชม วันนี้มีอะไรพี่กินเติมพลังก่อนไปทำงานเหรอ
ชมกำลังอุ่นข้าวต้มกับไข่ตุ๋นค่ะ
นี่ชมเป็นอะไรเหรอ ปวดท้องเหรอ
ใช่ค่ะ พี่ชาติคะ ชมอยากไปหาหมอ พี่ไปส่งชมหน่อยได้ไหม
ได้สิ ว่าแต่พี่เห็นชมปวดท้องมานานแล้ว ยังไม่หายอีกเหรอ
ค่ะ
ทำไมชมไม่บอกพี่เร็วกว่านี้ พี่ก็นึกว่า ชมหายปวดท้องแล้วซะอีก
ก็ ชมกลัวรบกวนเวลางานของพี่เนี่ย
รบกวนอะไรกัน เราเป็นแฟนกันนะชม มีอะไรอ่ะ ชมก็ต้องบอกพี่สิ เข้าใจไหม
ค่ะ งั้น พี่พาชมไปหาหมอทีนะ ชมอยากตรวจให้รู้ๆไปเลย ว่าเป็นอะไรกันแน่
เราไปกันเถอะ
เอ่อคุณชาติครับโครงการนี้ก็เรียบร้อยนะครับสร้างเสร็จสมบูรณ์ทุกอย่างแล้วนะครับ แต่ก็มีตึกนี้ก็คือกำลังตกแต่งอยู่นิดนึงครับ
คุณลีจัดการเรื่องนี้ให้ผมด้วยนะ
ครับ
ยังไงผมฝากคุณลีด้วยล่ะ
ครับ
ฮัลโหลครับที่รัก
พี่ชาติคะ ผลตรวจออกมาแล้วนะ ไม่ดีเลย
หมอว่าไงอ่ะ ทำไมชมถึงพูดแบบนี้ล่ะ
ชมอยากให้พี่มาตรงนี้กับชมมากๆเลย
อ๋อ ได้ได้ได้ พี่จะไปเดี๋ยวนี้แหละ ว่าไงนะ ชมเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายเหรอ
ใช่ หมอบอกว่า ชมเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย
ระยะสุดท้ายจริงๆเหรอชม ทำไม ไม่เห็นมีอาการอะไรเลยอะ ชม พี่ว่าเราไปตรวจที่โรงพยาบาลเอกชนดูไหม เผื่อว่าที่นี่เขาจะตรวจผิดพลาดไง
ตรวจที่ไหนมันก็เหมือนกันแหละ ชมว่า ผลตรวจคงออกมาชัวร์แล้วแหละ พี่ชาติ ชมจะหายไหม ชมอยากอยู่กับพี่ไปนานๆ
ทำไมชมพูดแบบนั้นล่ะ ชมต้องหายดีสิ พี่จะเป็นกำลังใจให้ชมนะ ชมต้องหายเป็นปกติแน่นอน ชมเชื่อพี่นะ
ขอบคุณนะพี่ชาติ ชมสัญญา ว่าชมจะไม่ยอมแพ้ ชมจะสู้เพื่อพี่
อืม ค่อยๆดื่มนะ หมอครับ คุณหมอครับ คุณหมอ คุณหมอครับ
พี่ชาติ พี่ไม่ต้องเรียกหมอหรอก
ครับ
พี่ชาติคะ พี่สัญญากับชมอย่างหนึ่งได้ไหม
ได้สิ ชมว่ามาเลย ไม่ว่าชมจะขออะไร พี่สัญญา พี่จะหามาให้ชมทุกอย่าง
เก่งมาก ขอบคุณนะ พี่ชาติคะ ถ้าชมไม่อยู่แล้ว พี่ต้องดูแลตัวเองให้ดีนะ ดูแลตัวเองให้ดี เหมือนที่ชมดูแล เข้าใจไหม
ทำไมชมต้องขอพี่แบบนี้ ไม่เอาแบบนี้ได้ไหม
อีกอย่างนะ ถ้าชมไม่อยู่แล้ว พี่มีแฟนใหม่ได้นะ ชมไม่โกรธพี่หรอก แต่พี่ต้องเลือกคน ที่เขาดูแลพี่ได้ดีเหมือนชมนะ ส่วนชม คงอยู่ที่ไหนสักแห่ง และจะคิดถึงพี่ตลอดไป
ไม่ ชมต้องไม่เป็นไรสิ ชมเชื่อพี่ ชมจะต้องหายดี เราจะอยู่ดูแลกันจนแก่นะ
พี่สัญญาได้ไหม ว่าจะทำในสิ่งที่ชมขอให้ทำ
พี่สัญญา แต่พี่ ว่าชม ไม่เป็นอะไรหรอก เราจะสู้ไปด้วยกันนะชม
ค่ะ
ฮัลโหล
พี่ชาติคะ นี่ดาวนะ พี่รีบมาโรงพยาบาลเร็ว ตอนนี้อาการของพี่ชมแย่แล้ว คุณหมออยากให้พี่มาดูใจพี่ชม พี่รีบมานะ
ทำไมอยู่ดีๆอาการของชมถึงกำเริบล่ะ
ดาวก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ ตอนเช้ายังดีๆอยู่เลย ดาวยังได้ยินพี่ชมบ่นถึงพี่อยู่เลยนะ พี่รีบมาเร็วๆนะ
ชม ชม ทำไมชมถึงจากพี่ไปเร็วขนาดนี้ มันเร็วเกินไปสำหรับพี่ ดาว ดาวบอกพี่หน่อยได้ไหมว่าทำไมต้องเป็นชมด้วย ทำไมต้องมาเกิดเรื่องอะไรแบบนี้
พี่ชาติคะ มันไม่มีใครอยากให้เกิดเรื่องแบบนี้กับคนที่เรารักหรอก แต่ในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้ว เราก็ต้องยอมรับความจริง และก้าวเดินต่อไป
ชม
พี่ชาติคะ ขอบคุณพี่ชาตินะ ที่เข้ามาในชีวิตชม
พี่ก็เหมือนกันนะชม
เก่งมาก ขอบคุณนะ พี่ชาติคะ ถ้าชมไม่อยู่แล้ว พี่ต้องดูแลตัวเองให้ดีนะ ดูแลตัวเองให้ดี เหมือนที่ชมดูแล เข้าใจไหม
ไหนชมบอกว่าเราจะสู้ไปด้วยกันไง ชมจะมาทิ้งพี่ไปแบบเนี้ยไม่ได้นะ ชม ชมลุกขึ้นมาคุยกับพี่สิ ถ้าชมจากไปแล้วพี่จะอยู่ยังไง
สุดท้าย ปาฏิหาริย์ก็ไม่มีจริง ชมจะอยู่ในใจของพี่ตลอดไป